สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับนี่ครับไฟหน้าของ Vigo Champ นะครับ สำหรับไฟหน้าคู่นี้เราจะส่งไปให้ลูกค้าแล้วนะครับหลังจากที่เราประกอบงานเรียบร้อยนะครับเราจะทำการส่งก่อนทำการส่งเราทำการทดสอบระบบนะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดไฟนะครับเป็นไฟหรี่ก่อนครับ นี่ฮะพอเปิดไฟหรี่นี่วิ่งแบบนี้เลยนะฮะไฟ นะครับ อ่าโอเคครับเปิดไฟเลี้ยวครับช่าง ไฟเลี้ยวนะครับนี่ฮะไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟวงแหวนนะครับ ไฟวงแหวนติดอยู่นะฮะตอนนี้เราจะเปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะออกจากลูกแก้วกลมๆนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะเต็มเต็มตาแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ทุกอย่างติดใช้งานได้ครบนะครับ ไปถึงลูกค้าเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ฮะดูลำแสงไฟที่พุ่งไปนะฮะเป็นเส้น cut off นะครับ นี่ครับสว่างขึ้นแน่นอนนะฮะอันนี้เราวัดไปของเดิม นะครับสว่างขึ้นห้าเท่าแน่นอนเลยนะครับ ลำแสงไฟที่ได้ไปเป็นแสงสีขาวนะครับ หกพัน Kelvin Color นะฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้สูงต่ำครับ จะเห็นว่าสูงต่ำนะครับนี่ฮะเป็นการปรับเลนนะครับสูงต่ำ นี่ฮะ สูงต่ำ นี่ครับต่ำเส้น cut off จะเป็นแนวตรงนะฮะแบบนี้คือเส้นต่ำ สูงครับ สูงจะเป็นการเปิดม่านนะครับ วิธีการติดตั้งเราจะให้ดูนะฮะ มันจะมีอุปกรณ์ไฟให้ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดของ ตลาดนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กไฟที่จะไปนะครับไปถึงก็ เสียบเข้าของเดิมนะฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น เอช สี่ นะฮะ เสียบเข้าของเดิมชุดนี้ก็เข้าในชุดนี้ฮะ แล้วตัวนี้ก็รับเป็น เปิดม่านไฟสูงนะครับ เท่านั้นเองครับง่ายๆเลย ในส่วนของบาลาดวงแหวนนะครับก็จะเป็น
ตัวนี้ครับ
ชุดพวกนี้ฮะตัวเล็กนะฮะบาลาดวงแหวน
มีบาลา เดไลท์ครับ
อ่านี่บาลาด daylight นะครับเดี๋ยวเราจะเขียนไปให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่เคยติดตั้งนะครับตั้งง่ายๆครับไม่ต้องพึ่งช่างสามารถทำได้เลยนะครับ โอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ไกลนะครับสนใจไฟ นะครับโปรเจคเตอร์นะฮะ และไฟ Daytime Running Light นะครับ รถรุ่นใดก็ตามนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ช่องทางแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ เรามีบริการนะครับส่งถึงที่นะครับ สำหรับอันนี้เราพ่นโคมดำให้ด้วยนะครับด้านในนะฮะปกติจะเป็นเงาเงานะฮะหรือเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะเป็นเงาเงาใสๆแบบนี้นะฮะเราพ่นโคมดำให้ด้วย พ่นให้ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ